ถึงคุณมีร้อยเหตุผลจะรั้งแต่ผมมีพันเหตุผลจะไปตอนที่ผมไล่คุณออกจากบ้านผมกลับมาถามตัวเองทำไมต้องให้คุณนอนคืนนั้นกอดคุณเป็นคืนสุดท้ายหรือจากเหตุการณ์ครั้งนั้นคุณเลยกลับมาทำร้ายให้ผมทรมาน baby ผมรู้หลายครั้งที่ผมไม่ได้เป็นตามที่คุณต้องการและผมเองก็พอใจแล้วและถึงแม้ว่าผมไม่ได้มีทุกอย่างขอโทษที่ผมเคยใจร้ายในตัวมีเสือร้ายอยู่ที่อ่อนมาอามสาวๆพวกนั้นนี่ก็อันตรธานแต่ผมไม่รักคุณไม่ต้องพยายามจะปกป้อง วิธีแสดงความรักคุณบกพร่องผมไปทำอะไรให้คุณจนต้อง ทำลายกัน ต้องทำร้ายกัน เท่าไรกัน ถึงพอเวลาที่เห็นข้อความของคุณขึ้นจอมันทำให้ผมรู้สึกแย่ที่จริงคุณเป็นใครกันแน่เราไม่ได้เป็นดังวันแรกวันที่ร่างกายเราได้แนบจังหวะที่เราได้กระแทกฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่เลยแต่สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่แค่เคยหรือถ้าคิดว่าฉันจะรักเธอแน่ๆเลยแต่ถ้าฉันไม่คิดรักเธอฉันก็แค่เฉยชานี่ฉันพูดจริงๆทั้งหมดไม่เคยโกหกเธอเลยนะและไม่แน่ฉันอาจต้องกลับไปเจอที่เธอเคยมากลับไปพบกับเหยื่อที่สลายได้เคยลา แต่คงไม่ใช่เธออย่ามาทำอย่างกับเราไม่เคยลา เอ้ยเวลาหมุนไหวทำให้เมฆฝนได้วนมาอีก ครั้ง ท้องฟ้าสีหม่นเหมือนหัวใจที่ต้องทนความเจ็บ ช้ำสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ต่างอะไรเลยจากก่อนที่เคยคิดเหยียด ฉันเพลงนี้ไม่ได้เขียนให้เธอรู้ไว้ฉันทำมันและมอบให้ความผิดหวัง